สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Rago Mitis นะครับในเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก คู่ระหว่าง redstarbelgrade พบกับบาร์เซโลนาและก็เป็นบาร์เซโลนานะครับที่เอาชนะ redstarbelgrade ไปได้ ห้า ประตูต่อ สอง โอ้โห ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะร้อนแรงไปจนถึงเกมที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเห็นวันนี้แล้ว โอ้โห ทั้งรูปแบบการเล่นต่างๆ ก็ยังคงเหมือนเดิม และก็ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับบาร์เซโลนาในเรื่องของการที่ดัน line up ของตัวเองขึ้นมา แล้วมันเป็นกับดักล้ำหน้าชั้นดีเลย วันนี้เราสังเกตอย่างหนึ่งนั่นก็คือ redstarbelgrade มาด้วยการบด ตรงกลางสนาม สู้วันนี้ redstarbelgrade เตรียมทีมมาดีนะครับ แล้วก็มาสู้กับบาร์เซโลนาได้ดีในช่วงของครึ่งแรก คือดันเกมสู้เลยนะครับ พื้นที่ไม่ปล่อยเขาพวกเขาก็ดันกันขึ้นมาเพื่อที่จะบีบเกมของบาร์เซโลนาเหมือนกัน ไม่ปล่อยให้นักเตะของบาร์เซโลนาได้ครอบครอง แล้วก็เล่นชิ่งชิ่งสั้นๆ เหมือนกับที่พวกเขาทำมาได้ดีโดยตลอด และเกมรุกก็พยายามชิงจังหวะเพื่อที่จะคือพยายามชิงจังหวะเล่นกับในจังหวะนักเตะของบาร์เซโลนาเนี่ยดัน line up ขึ้นมาเพื่อชิงจังหวะกัน พยายามอยู่สักพักหนึ่งเลย ก่อนที่นะครับสุดท้ายก็มาโดนบาร์เซโลนานะครับได้ประตูนำจากลูกฟรีคิก เปิดเข้าไปแล้วก็เป็นตัวของ เอ่อมาร์ติเนสนะครับที่หม่งเข้าไปมาร์ติเนสหม่งสวยมากนะคือวิ่งตามบอลมาก็จริงแล้วต่างจังหวะหม่งเขาว่าเขาสะบัดหัวด้วย เลือกมุมที่จะหม่งเข้าไปด้วย ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับกับแนวรับคนนี้ของบาร์เซโลนา หลังจากที่บาร์เซโลนาออกนำไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ redstarbelgrade ก็ยังคงเล่นเกมของตัวเองอยู่ นั่นก็คือการวิ่งไล่และก็ press ตรงกลางของบาร์เซโลนาเนี่ยหนัก และสิ่งสำคัญอย่างที่ผมบอกไปนะครับในเรื่องของการดัน line up แนวรับของบาร์เซโลนาขึ้นมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าทุกๆคนคิดเหมือนผมไหมนะ แต่ผมผมอาจจะมองของผมไปคนเดียวก็ได้ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนการยั่วยวนคู่แข่งเหมือนกัน คือยั่วยวนยังไงคือคือดันไลน์กันขึ้นมาแบบนั้นนะผมถามว่าพอใครเห็นเนี่ย คือไม่ว่าใครก็ตามเห็นรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเพื่อนตัวเองกำลังจะได้เปรียบ เราสามารถส่งบอลไปได้เพื่อนตัวเองจะได้เปรียบทันที มันคือการยั่วยวนจริงนะคือแล้วมันก็ทำให้นักเตะของ redstarbelgrade หนึ่งคือต้องเร่งจังหวะของตัวเอง สอง คือพยายามที่จะออกบอลให้คมที่สุด ถามว่าความแม่นยำมันมาจากไหนมันไม่มีหรอกครับ และทุกครั้งที่พยายามจะเล่นแบบนี้นักเตะของบาร์เซโลนารู้ดีครับเขาจะเข้าเร็วหาทันที ดังนั้นคือต่อให้คุณเร็วแค่ไหน คุณจะคล่องแค่ไหนจังหวะคุณจะดีแค่ไหนต้องหลบนะครับต้องหลบไปหนึ่งครั้งก่อนต้องแตะหนีต้องแตะบอลหนีไปสักครั้งหนึ่งก่อนก่อนจะออกบอลไป พอออกบอลช้าไปจังหวะหนึ่งก็ล้ำหน้าไปแล้วครับ และที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปมันคือการยั่วยวนอ่ะ คุณรู้อยู่แล้วครับว่าเนี่ยมองเห็นแล้วนะครับว่าเพื่อนจะหลุดไปไม่จ่ายได้เลยครับก็ต้องจ่าย แต่พอจ่ายไปแล้วมันกลายเป็นล้ำหน้าก็เสียบอลกลับคืนไปให้กับบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาก็เอาบอลกลับมาเล่นเกมของตัวเองอีก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าว่าเป็นแบบนี้ไหมนะแต่ผมมองมันเป็นเกมแบบนั้นจริงนะโดยที่คือ คือมันบีบให้อีกฝั่งหนึ่งคายบอลแบบอัตโนมัติเลย คือบอลจังหวะให้ให้กับเลสตาเบลเกตเล่นนะเห็นอยู่แล้วนะครับแล้วผมเห็นหลายทีมที่เจอกับบาร์เซโลนาก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ยังไงก็ต้องคลายบอลออกไปพอคลายบอลไม่แม่นบอลก็กลับไปหาบาร์เซโลนาอีกบาร์เซโลนากลับเอาบอลมาครองไว้กับกับตัวเองแล้วก็เล่นกับทีมเงี้ย โอ้โหเหนื่อยทั้งไปทั้งกลับเหมือนกันนะครับสำหรับทีมที่เจอกับบาร์เซโลนาณตอนนี้นะในรูปแบบการเล่นแบบนี้นะครับแต่สุดท้าย ก็มาประสบความสำเร็จนะครับตีเสมอจนได้หลังจากที่พยายามสู้กับบาร์เซโลนามาสักพักหนึ่งนะก็ชิ่งกันสั้นๆจนหลุดเข้าไปหลุดกับดักล้ำหน้านะครับก็เป็นเจอราร์ดโลเจอราร์ดมาตินแบ็กซ้ายของบาร์เซโลนานะครับที่ลงมาทำหน้าที่แทนบาลเด้วันนี้ ขึ้นไม่ทันนะครับขึ้น line up เนี่ยขึ้นมาไม่ทันจังหวะมันค่อมไปแล้วนะครับก็เลยหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงผ่านเป็นหน้าเข้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วผมคิดว่าช่วงของครึ่งแรกเนี่ยน่าจะจบลงแบบนั้นแต่ไม่เลยครับความเป็นรามินยามาลก็ ออกฤทธิ์จนได้แต่ก่อนหน้านั้นนะครับในช่วงของครึ่งแรกอะผมอยากบอกว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่รามินยามาลจ่ายบอลทะลุไปหาลาฟินยา ผมไม่เข้าใจว่าอันนี้ผมไม่เข้าใจอีกแล้วว่าลาเอ่อตัวของรามินยามาลเขาอยู่กลางสนามอยู่ทางด้านขวาของสนามกึ่งกลางสนามเลยนะอยู่ทางด้านขวา ลาฟินยาเนี่ยอยู่ในในในแดนของบาร์เซโลนาเองแต่อยู่เนี่ยต่ำลงมาจากครึ่งสนามอีก และพอเขาเห็นรามินยามาลได้บอลนะราฟินยาออกตัววิ่งทันทีครับ และที่สำคัญรามินยามาลเองก็เห็นเหมือนกันว่าราฟินยานั้นออกตัววิ่งแต่ผมถามว่าคุณจะรู้ได้ยังไงว่าราฟินยาจะวิ่งไปทางไหน สายตาของรามินยามาลครับหนึ่งคือเขามองราฟินยาออกตัวปุ๊บมองแนวรับของเลสตาเบลเกตปั๊บ ก้มหน้าออกบอลทันที คืออายุสิบเจ็ด ผมถามว่าอายุสิบเจ็ดเท่านั้น โอ้โหสุดจริงๆไม่รู้จะอธิบายอะไรเลยครับคือเขา คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า vision หรือหรือหรือภาพในหัวของเขาในการเล่นแบบนี้มันคืออะไรคืออย่างที่ผมบอกไปผมทึ่งมากนะคือจังหวะนี้มันไม่เป็นประตูก็จริงนะเพราะว่าจ่ายตัดหลังไปลาฟินยาเนี่ยวิ่งไปเอาบอลได้แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขากดด้วยซ้ายแต่บอลมันเหิมข้ามคานไปถ้าจังหวะนี้ได้ประตูผมว่าจะสวยมากๆสวยจริงๆคือ คืออย่างที่ผมบอกไปอ่ะคือเขามองเห็นแล้วว่าลาฟินยาเนี่ยออกตัววิ่ง มองแนวรับของเลสตาเบลเกตที่ดันลายกันขึ้นมาเหมือนกัน และก้มหน้าครับ แล้วออกบอลทันที สุดจริงๆจังหวะนั้นผมประทับใจมากนะคือไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับกลับมาเข้าสู่เกมหลังจากที่ เอ่อเรดสตาร์เบลเกรดสามารถตีเสมอบาร์เซโลนาได้สำเร็จเนี่ยก็เป็นเกมของบาร์เซโลนาครับกลับมาตั้งเกมเล่นกันเหมือนเดิมก็นวดกันไปสิ่งหนึ่งที่พอสังเกตจับสังเกตได้ก็คือนักเตะของเรดสตาร์เบลเกรดไม่สามารถที่จะวิ่งตาม speed ของนักเตะบาร์เซโลนาได้เหมือนกับในช่วงแรกๆของต้นครึ่งแรกได้แล้ว ผมว่าใช้พลังงานไปเยอะมากครับในการเล่นกับบาร์เซโลนาโดยเฉพาะในการบดขยี้ตรงกลางของบาร์เซโลนาไม่ให้เล่นบอลง่ายๆอ่ะ คือหลายๆทีมผมเห็นผมเห็นการเล่นแบบนี้แล้วคือต้องใช้พละกำลังเยอะคำถามผมมันมากกว่านั้นคือ เรดสตาร์เบลเกรดจะมีพละกำลังไปจนถึงช่วงท้ายเกมไหมมากกว่าแต่ปรากฏว่า พอช่วงท้ายๆของครึ่งแรกเราจะเห็นว่าเขา drop ลงไปเหมือนกันสำหรับเรดสตาร์เบลเกรดนะมันก็เลยเป็นโอกาสของรามีนยามาลอีกแล้ว บอลเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายของสนามนะครับแล้วก็เป็นตัวของเจอราร์ดมาตินที่ cross บอลจากซ้ายไปขวาไปหาตัวของรามีนยามาล และพี่แกก็ติดเครื่องอีกแล้วครับกระชากบอลเข้าไปยกยักยึกยักนะครับจนกระทั่ง เบลเด้เนี่ยขึ้นเออขอไปครับเป็นคุนเด้ขึ้นมาเติมแล้วก็ให้บอลชิ่งกันไปจนกระทั่งเปิดเข้ามาหาตัวของเปโดที่อยู่ตรงกลางได้ เปโดก็เหลือเกินครับคือเขาโล่งอยู่นะผมผมผมว่านะนักเตะปกติแล้วอะปกตินะ ผมว่ายังไงก็ต้องหมุนตัวแล้วหันหน้าเข้าหาประตูครับแต่ว่าตัวของเปโด เขาหมุนกลับมาแล้วก็ให้บอลไปหาตัวของราฟินญาที่ยืนรออยู่หน้ากรอบเขตโทษ คือ คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือเขา เขาเล่นง่ายมากแล้วมันง่ายกับทีมง่ายกับทุกสิ่งอย่างเลยเปโดผมผมชอบเปโดอีกแล้วนะครับหลังจากที่ดูบาร์เซโลนามาก่อนหน้านี้ผมชอบกาซาโดมากแล้ววันนี้เอาใจผมไปเลยนะครับสำหรับตัวของเปโดเป็นคนหนึ่งที่เล่นเนียนเล่นไป คือเล่นง่ายมากแล้วมันทำให้ทีมเป็นแบบเนี้ยคือเขาไม่ได้มานั่งรู้สึกว่าเขาต้องเอาบอลไว้แล้วก็ทำทุกอย่างทำประตูพยายามทำประตูไม่ใช่ครับเขาพยายามหาโอกาสให้เพื่อนเสมอเหมือนจังหวะนี้ครับเขาหมุนตัวออกมาแล้วหันหน้าออกมาด้วยซ้ำแล้วก็คืนบอลหาราฟินยาราฟินยากดด้วยซ้ายบอลควรจะเข้าไปแล้วนะแต่บอลนั้นเด้งเสามานะครับแล้วมาเข้าทางเรวานดอฟสกี้ก็ tap in เข้าไป จังหวะที่ราฟินยายิงจังหวะแรกครับเรวานดอฟสกี้นั้นยังอยู่ในลายนะเลวานก็เลยไม่ล้ำหน้านะครับจังหวะที่เขาเข้าไปซ้ำจังหวะนี้ขึ้นนำ สองหนึ่ง ช่วงท้ายของครึ่งแรกไม่มีอะไรที่มัน มันมันดีแบบนี้ในในช่วงพักครึ่งนะเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยนำอยู่ สองหนึ่ง ครึ่งหลังมาเนี่ยผมก็รอดูอยู่เหมือนกันว่าเลสเลสตาเบลเกตจะเอายังไงปรากฏว่าเลสตาเบลเกตนั้นผมว่าเขารู้ตัวดีครับว่าในช่วงของครึ่งแรกเนี่ยเขาใช้พละกำลังไปเยอะมาก และครึ่งหลังเนี่ยเขาใช้การ cover พื้นที่มากกว่าไปวิ่งไล่ตามและไป press นักเตะของบาร์เซโลนาและ ลงไปรับกันลึกมากกว่าในช่วงของครึ่งแรกก็กลายเป็นเกมของบาร์ซ่าไปครับในช่วงของครึ่งหลังแล้วก็ด้านหลังก็ได้เพิ่มมานู่นเลยครับอีกสามประตูรวดแล้วก็เลสตาเบลเกตได้เพิ่มมาหนึ่ง จังหวะลูกทำประตูก็สวยงามไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะของเลวานดอฟสกี้ลาฟินยายิงสวยมากนะครับรวมไปถึงตัวของเอ่อเฟอร์มินนะครับเอ่อเฟอร์มินโรเปสที่ลงมาเป็นตัวสำรองด้วยก็ทำประตูได้ แต่เหนืออื่นใดครับการเล่นในครึ่งหลังที่ผมอยากชมนั่นก็คือฝั่งขวาของสนามนั่นเอง ฝั่งของรามินยามาลและก็ตัวของคุนเด้ วันนี้คุนเด้เบียดกับนักเตะของเรสตาเบลเกตก่อนจะครอสบอลไปหาตัวของเรวานดอฟสกี้ได้การออกบอลของกาซาโดให้ตัวของคุนเด้ แล้วเปิดบอลเข้าไปตรงกลางให้กับเฟอร์มินโรเปสยิงเข้าไป อะไรแบบนี้ที่ผมมองว่ามันมันเป็นรายละเอียดในเกมแล้วมันทำให้เกมของบาร์เซโลนาไหลลื่นมากจริงๆผมชอบจังหวะนึงอีกแล้วในช่วงครึ่งหลังเราจะเห็นว่ามันมีจังหวะที่รามินยามาลเองอะครับเขา ลงมาช่วยเกมรับจังหวะที่เรสซาเบลเกตนั้นลุกขึ้นมาเหมือนกันและเป็นคุนเด้ที่แย่งบอลได้เขาก็คืนบอลไปหารามินยามาลนะครับรามินยามาลกระชากเข้าไป และที่สำคัญนะครับคุนเด้เองก็วิ่งเติมขึ้นไปทางด้านขวาซึ่งโล่งอยู่แล้ว และก็เป็นรามินยามาลนะครับที่มีคนวิ่งมาขวางหน้าเขาคนหนึ่งรามินยามาลเลือกที่จะตัดเข้าไปตรงกลางสนามและปรากฏว่านักเตะที่วิ่งตามตัวของรามินยามาลแล้วตัดหน้าเข้าไปอ่ะ พลิกตัวหันมาเพื่อจะขวางทางวิ่งนั่นแหละรามินยามาลออกบอลไปหาคุนเด้ครับ นี่คือความ คือ คือจะหยุดผู้ชายคนนี้ยังไงดีกว่าจะหยุดนักเตะคนนี้ได้ยังไงซึ่ง โอ้โหผมทึ่งในการเล่นของเขาจริงๆนะรวมไปถึงการออกบอลกับคุนเด้ด้วย บางทีคุนเด้วิ่งขึ้นมาเติมเนี่ยก็รอบอลจากตัวของยามาลนะแต่ยามาลก็เลือกที่จะทำท่านะครับแล้วก็จะเข้าตัดเข้าไปข้างใน ดึงผู้เล่นของเรสตาเบลเกตตามไปสองคน ก่อนที่จะออกบอลนะท่าอะไรก็ไม่รู้แต่ออกบอลไปได้เหมือนกันนะก็นั่นแหละครับส่วนเลวานวันนี้จริงๆน่าจะซัดแฮตทริกได้นะในต้นของครึ่งหลังอ่ะมีจังหวะที่เขาหลุดเข้าไปนักเตะบาร์เซโลนาทำกันสวยนะครับชิ่งกันไปจนสุดท้ายเนี่ยเป็นเปโดรนะครับที่เปิดให้เรวานแล้วก็แตะบอลก่อนจับหนึ่งทีแล้วนะนิ่งแล้วนะครับก่อนจะปั่นแต่ว่าบอลมันไม่มันไม่ติดไซด์มันถากเสาออกไปนั่นก็น่าเสียดายเหมือนกันไม่อย่างนั้นถ้าลูกนั้นเข้าไปก็เป็นแฮตทริกของเลวานเหมือนกันในช่วงต้นของครึ่งหลัง เกมครึ่งหลังขาดจริงๆเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปนะครับเกมของเรสตาเบลเกตนั้นใช้พละกำลังไปเยอะมากจริงๆในช่วงของครึ่งแรกที่ทำได้ดีกับบาร์เซโลนา เล่นยากมากไหมเล่นยากมากครับกับบาร์เซบาร์เซโลนานะตอนนี้นะอย่างที่ผมพูดไปอ่ะพวกเขาดันไลน์กันขึ้นมา ไกลก็จริงนะแต่ผมมองว่ามันยั่วยวนคู่แข่งมากวันนี้ผมเลยรู้สึกว่าการเล่นของบาร์เซโลนามันยั่วยวนคู่แข่งจริงคุณจะอดใจไหวได้ยังไงในเมื่อคุณเห็นอยู่ว่าพื้นที่ด้านหลังของบาร์เซโลนาเหลือเยอะมากคุณก็ต้องออกบอลเร็วครับแต่การออกบอลเร็วมันไม่ง่ายขนาดนั้นพูดมันง่ายครับ ก็เล่นสั้นๆรอวิ่งสอดขึ้นไปใช่พูดง่ายครับแต่เอาเข้าจริงแล้วนักเตะบาร์เซโลนาเขารู้ดีเขาไม่ให้โอกาส เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนครองบอลไว้สักคนหนึ่งคนนั้นจะถูกบี้เร็วทันที รุมแย่งนั่นแหละครับ ถ้าหลบได้หนึ่งทีแต่เพื่อนวิ่งสอดไปแล้วการจะออกบอลซ้ำเนี่ยก็ล้ำหน้าครับ ก็ล้ำหน้าไปนะครับจังหวะนั้นแล้วก็หลังจากที่ได้ประตูที่สี่นะครับเพราะว่าประตูที่สามกับประตูที่สี่เนี่ยติดติดกันนะครับเป็นช่วงที่ผมมองว่าเกมมันขาดไปแล้ว ก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับราฟินยาก็ออกไปเฟรงกี้ทุกคนนะครับก็สลับกันลงมา เหตุการณ์หนึ่งที่อยากพูดถึงนั่นก็คือจังหวะของคูบาซี่ แกถูกเตะนะเตะเข้าไปที่หน้านี่แหละมันเป็นจังหวะที่กำลังเล่นเกมรับกันอยู่นี่แหละครับแล้วคูบาซี่แกก็โดนเตะเข้าไป ปรากฏว่าภาพเนี่ยมันไม่ได้ซูมเข้าไปนะครับคูบาซี่ก็คือแต่ว่านักเตะของบาร์เซโลนาเรียกผมว่าก็น่าจะแตกแหละตอนนั้นนะตอนนั้นนะผมดูว่าก็ก็น่าจะมีบาดแผลแล้วแล้วก็เปลี่ยนตัวทันทีนะครับเอาตัวของเดยองลงมา เอ่อแต่หลังจากเกมหลังจากเกมเลยนะผมไปดูในโซเชียลมีเดียมาโอ้โหแผลของคูบาซี่ครับคือภาพช้าเนี่ยเราเห็นแค่ว่าปลายสตั๊ดของนักเตะเลสตาเบลเกตอ่ะคือก็โดนหน้าโดนโดนคือโดนแต่โดนแบบมันมันเป็นสตั๊ดโดนอ่ะ และพอเราไปเห็นรูปที่คูบาซี่เขาไปทำแผลมาโอ้โห คือเย็บไปผมว่าร่วมๆสิบ สิบเจ็ด สิบแปดเข็มได้อ่ะคือคือตรงนี้เลยนะครับคือแผลอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยเป็นรอยสตั๊ดที่มันเฉี่ยวขึ้นไปอ่ะ และที่สำคัญเย็บแผลเสร็จเลือดยังเช็ดไม่หมดเลยนะครับถ่ายรูปแล้ว ยืนยิ้มด้วยโอ้โห <laughs> คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ก็เหนียวแน่นแล้วการฟาวของเขาคูบาซี่เป็นคนหนึ่งที่ผมชื่นชมมากจริงนะผมผมชมมาหลายเกมแล้วคือเหลี่ยมบอลของเขามันไม่ใช่เหลี่ยมบอลของนักเตะอายุสิบเจ็ดอ่ะ การเหนี่ยวการกด วันนี้ เอ็น ดี ไอ อ่ะนะศูนย์หน้าของเรสตาเบลเกตคือรูปร่างสูงใหญ่ครับผมว่าใหญ่กว่าตัวของคูบาซี่นะแต่ไอจังหวะการเล่นที่มันจุกจิกและน่ารำคาญ ผมว่าไอไอรูปแบบการเล่นแบบนี้ของบาร์เซโลนามันสร้างความรำคาญให้กับศูนย์หน้าด้วยนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าแต่ละครั้งที่ออกตัววิ่งอ่ะมันใช้พละกำลังเยอะมากนะ หนึ่งพอวิ่งไปแล้วก็ล้ำหน้ามันก็เริ่มหงุดหงิดแล้วสองการกดของคูบาซี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่บอลมันมาหาศูนย์หน้าของเรสตาเบลเกตวันนี้ก็คือ เอ็น ดี ไอ ครับตัวของคูบาซี่เนี่ยเข้าไปทั้งตัวเลย แต่เขาไม่ได้เหนียวมั่วซั่วนะเขาเข้าไปเนี่ยคือทำทำท่านั่นแหละแต่มันทำให้ เอ็น ดี ไอ เนี่ยมันพลิกไม่ได้ พอพลิกไม่ได้ก็ทิ้งตัวก็ฟาวแต่มันฟาวในลักษณะที่ว่า เอ็น ดี ไอ ก็ยังไม่ได้ครอบครอบครองบอลน่ะ คือเขาฟาวตั้งแต่ยังไม่ครอบครองบอลนั่นแหละครับคือเอาตัวดันๆเนี่ย จังหวะมันไม่ได้โฉงฉางมากขนาดนั้นโดยการที่เข้าไปทั้งตัวแล้วก็หัวทิ่มหัวตำไม่ครับมันเป็นการทำให้นักเตะคนหนึ่งเสียจังหวะพอเสียจังหวะแล้ว แล้วโดยปกติทั่วไปสัญชาตญาณรู้อยู่แล้วครับคือพอตัวเองเสียจังหวะนี้ก็ต้องทิ้งตัวลงไปก็เป็นการฟาวเท่านั้นเองสุดท้ายนักเตะบาร์เซโลนาก็ลงไปเล่นเกมรับกัน นั่นแหละครับ ฟาวจุกจิกน่ารำคาญไปเรื่อยๆแบบเนี้ยคือฟาวถี่ๆด้วยซ้ำนะคือมันก็ไม่ได้ถี่ขนาดนั้นก็ทิ้งช่วงทิ้งช่วงไปแต่มันก็จะฟาวแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆ แต่การที่จะให้ใบเหลืองไอ้จังหวะแบบนี้ผมว่ามันให้ยากเหมือนกันหนึ่งคือตัวของ เอ็น ดี ไอ ยังไม่ได้ครอบครองบอลและกำลังจะพลิกหนีตัวของคูบาซี่ไปแล้วไปเหนียวอะไรอย่างเงี้ยผมว่านั้นน่ะโดนเหลืองแน่ๆแต่มันเป็นการฟาวที่น่ารำคาญครับแต่นั่นแหละ มันก็เลยให้ใบเหลืองยากด้วยแล้วก็มันทำให้ตัวของ เอ็น ดี ไอ เองเสียจังหวะด้วยการเล่นแบบนี้ผมว่าหนึ่งก็คือรบกวนสมาธิด้วย นี่คือนักเตะอายุสิบเจ็ดเท่านั้นเองนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อโอ้โหแล้วสุดจริงๆแต่วันนี้ก็ได้แผลไปนะครับสำหรับตัวของคูบาซี่นะอันนั้นก็ไปว่ากันหลังเกมนะครับวันนี้รูปแบบเกมยอดเยี่ยมจริงๆแล้วมันมันปิดไปตั้งแต่ประตูที่สี่แล้วก่อนจะครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำไปนะครับก่อนที่จะนาทีที่หกสิบด้วยซ้ำไป หลังจากนั้นบาร์เซโลนาก็พยายามจะครอบครองเกมไว้แต่นักเตะที่ลงมาใหม่นั่นแหละครับที่ทยอยเปลี่ยนตัวลงมาเรื่อยๆอ่ะก็ยังเล่นเกมปกติของบาร์เซโลนาไปประกอบกับพละกำลังของนักเตะเรสตาเบลเกตเองก็ drop ลงไป จึงเป็นที่มาอีกนั่นแหละครับมากมายเลยแต่สุดท้ายนะครับเรสตาเบลเกตก็มาได้ลูกปลอบใจด้วยนะลูกที่สองของตัวเองนะครับหลังจากที่โดนนำไปห้าประตูต่อหนึ่งยิงสวยมากนะไอ้จังหวะที่ยิงไปอ่ะตรงของมิลสันนะครับคนที่ทำประตูให้กับเรสตาเบลเกตอ่ะผมนึกว่ายิงไปฉลับแต่ไม่เลยครับจงใจจริงๆนะหยอดไปนะครับเพราะเห็นตัวของเอ่อเปนย่าเนี่ยออกมาไกลจากนอกกรอบเอ่อออกมาจากเขตของตัวเองอ่ะออกมาไกลห่างประตูเหมือนกันก็ยกบอลข้ามไปสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับประตูที่ไล่มาของเรสตาเบลเกตวันนี้ก็ยอดเยี่ยมจริงสำหรับบาร์เซโลนาและก็ยังคงทึ่งต่อไปกับรูปแบบการเล่นแล้วก็ความ ความยอดเยี่ยมของนักเตะ วันนี้หลายคนเลยผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาใครขึ้นปกดีผมก็เลยเอาทั้งทีมกันแล้วกัน เล่นดีประทับใจมากนะครับในการเล่นของบาร์เซโลนาผมรู้ว่ารู้สึกว่ารูปแบบเกมการเข้าใจในเกมโอ้โหมัน มันยากที่จะคาดเดาจริงๆนะไอการให้บอลต่างๆคือที่ผมพูดมามันยังมีอีกหลายจังหวะนะครับที่เกิดขึ้นแล้วผมบางทีผมอาจจะนึกไม่ทันไปแล้วลืมไปแล้วบ้างก็ได้แต่ไอ้หลักๆประทับใจอย่างที่ผมพูดไปประทับใจจริงๆรามิลรามินยามาวันนี้โหโดดเด่นสำหรับตัวผมนะโดดเด่นจริงๆและการวิ่งตัดลายหลายๆครั้งของลาฟินยาจาก เขาเล่นอยู่ปีกซ้ายนะครับแต่ปรากฏว่าพอหลายๆครั้งเขาจะชอบหุบเข้ามาอยู่ตรงกลางเสริมเข้ามาวิ่งโฉบเข้ามา ตามยังไงครับ ตามยังไง คือต่อให้อยากจะตามเนี่ยแบ็คขวาของเลสตาเบลเกตก็ต้องตามเข้ามาซึ่งมันจะเสียรูปแบบใน shape ในของเกมรับทันที ซึ่งผมไม่ค่อยเห็นหรอก ผมไม่ค่อยเห็นหรอกไอไอไอการที่แบ็คคนหนึ่งจะวิ่งตามเอ่อปีกคนหนึ่งจากซ้ายมาขวาด้วยเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นเหมือนกันดังนั้นเขาจึงค่อนข้างฟรีมากๆครับเวลาที่เขามาเล่นแล้วเป็นประตูที่ ประตูที่สองที่ตัวของบาร์เซโลนาได้มาเราจะเห็นว่าตัวของราฟินยามายืนรออยู่หน้ากรอบเขตโทษโดยที่ไม่มีใครมาประกบเขาเลย เหมือนกันนะครับ ลูกที่สี่ นะครับ ลูกที่สี่ที่ราฟินญายิงเข้าไปอ่ะเหมือนกันเขาก็เขาก็ตัดเข้ามาข้างในนะครับ แล้วก็มารอเอาบอลแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนั้นเหมือนกัน ความยอดเยี่ยมของบาร์เซโลนาผมว่าก็คงยังไปต่อเรื่อยๆอีก เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน ยิ่งดูยิ่ง ยิ่งบันเทิงอ่ะ ผมดูบาร์เซโลนายิ่งยิ่งบันเทิงแล้วก็รู้สึกว่า อย่างที่ผมพูดไปวันนี้พอดูแล้วก็นึกขึ้นได้เหมือนกันว่ามันการเล่นของบาร์เซโลนามันเหมือนการยั่วยวนคู่แข่งจริงนะ คือเห็นเห็นช่องว่างในในในเกมรับของบาร์เซโลนาเยอะแค่ไหนอ่ะคุณจะไม่เล่นเหรอคุณก็ต้องเล่นครับ พอเล่นเสร็จปุ๊บบอลก็เสียไปแล้วก็เป็นบาร์เซโลนาที่มาครอบครอง แล้วก็เล่นชิ่งสั้นๆกันหาช่องทำลายเขาอีก โอ้โห เหนื่อยทั้งไปทั้งกลับจริงๆนะครับ กับการเล่นเจอกับบาร์เซโลนาผมว่า ต้องรอดูแล้วกันนะครับ ว่าใครทีมไหนก็ตามที่เจอกับบาร์เซโลนาแล้วจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ผมว่าตอนนี้เหนื่อยมากจริงกับการเล่นรูปแบบนี้ของบาร์เซโลนานะครับ ก็รอดูและรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมว่าแฟนๆของบาร์เซโลนา โอ้โห ชื่นอกชื่นใจอ่ะ พอเห็นการเล่นด้วยความยอดเยี่ยมด้วยแล้ว แล้วคิดดูนักเตะก็หมุนเวียนกันได้โดยที่ไม่ได้รู้สึกเลยว่าพอผู้เล่นตัวหลักออกไปผู้เล่นตัวสำรองลงมาแล้วความแตกต่างของเกมหรือรูปแบบการเล่นไม่เลยครับ ไม่ได้รู้สึกเลย โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆ ไม่รู้จะชมอะไรแล้ว ถือว่าสุดๆจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับ ผมก็คงทำต่อไปแล้วก็ดูบาร์เซโลนาต่อไปยิ่งดูยิ่งบันเทิงจริงนะครับกับการเล่นของพวกเขา ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับรวมไปถึงกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจกันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดอะไรไปยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ